ภาพล่าสุดเติ้ลธนพลหลังบวช 5 เดือน หลังจากที่พระเอกหนุ่มเติ้ลธนพลนิ่มไทยสุขวัย 37 ปีตัดสินใจเข้าพิธีอุปสมบทไปเมื่อช่วงเดือนเมษายน 2565 โดยได้ฉายาทางธรรมว่าธนปัญโยแปลว่าผู้มีปัญญาเป็นทรัพย์ซึ่งตอนนี้ได้ใช้ชีวิตอยู่บนผ้าเหลืองเพื่อศึกษาธรรมะมาเป็นเวลา 5 เดือนกว่าแล้ว หากแฟนคลับที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของหนุ่มเติ้ลธนพลก็มักจะเห็นเจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับธรรมะให้เราได้เห็นกันเป็นประจำพร้อมกับอัปเดตภาพการใช้ชีวิตของตัวเองในขณะที่กำลังบวชเป็นพระถือเป็นภาพแห่งความสุขสุดประทับใจอีกหนึ่งช่วงเวลาดีๆในชีวิตเขาเพราะก่อนหน้านี้หลายคนคงจำได้ดีที่หนุ่มเติ้ลเคยออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตผ่านรายการดัง ว่าครั้งหนึ่งเคยหลงระเริงไปกับชีวิตที่มีแต่คนเอาใจทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเราแม้กระทั่งเรื่องของความรักจนกลายเป็นพระเอกที่มีอีโก้สูงเคยกินดื่มหนักไม่อยากเป็นภาระใคร จากวันนั้นจนถึงวันนี้เชื่อว่าความคิดของพระเอกดังคนนี้เติ้ลธนพลคงจะเปลี่ยนไปแล้วหลังจากตัดสินใจใช้ชีวิตเดินทางสายกลางตั้งใจศึกษาธรรมะอย่างแน่วแน่อยู่ภายใต้ผ้าเหลืองอย่างไรก็ตามเราขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยอีกครั้งนะคะ